เป็นช่วงเวลาของการจำเนื้ออยู่ ได้น้องว่านไฉมาทำให้นะฮะ แหมดีดเปียโนด้วยเชียวนะมึงนะที่เพลงที่ซ้อมกันนะมึงดีดว่าวจังเลย ทีอย่างนี้แล้วมึงขึ้นมาได้เชียวบิ้วขึ้นมาให้กูร้องให้ได้ใช่ไหมจิ๊บ นะฮะ นะฮะก็เป็นเพลงประกอบละครอีกหนึ่งเพลงผมเพลงนี้ได้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ อยากเอามาร้องบ่อยๆนะฮะเพราะเพลงก็ค่อนค่อนข้างดีนะฮะความหมายดีๆนะฮะก็เป็น รู้สึกชื่อเพลงว่า ตัวจริงตัวปลอมไม่สำคัญโคตรยาวเลยฮะ ชื่อยาวมากนะฮะเพลงนี้ครับ ก็รอดูน่าจะได้ฟังเต็มๆประมาณกุมภามีนานี่แหละละคร on air ก็ได้เจอกัน นะ อ่ะ มา ขยับจังหวะเพลงเร็วๆขึ้นมาสักเพลงนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมดต่างชาตินะฮะ โอเค ฮึฮึ ระวังหัวใจไว้หน่อย จะเตือนเอาไว้สักหน่อย คนดีมีไม่เยอะระวังจะหลงรักกัน กับคนที่ดูดีดี มีใจต้องรีบยอมรับ มาเลยไม่ต้องกลัวอย่ามัวตั้งแง่อย่างนั้น เราเจอกันคราวที่แล้ว เธอคงจะติดใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉันนั้นเดินเข้ามาบอกรักบอกให้รู้สักที ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับว่าถูกใจเหลือเกินนะ พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย เรื่องตัวอะไรเก่งๆเอาใจตัวเองที่สุด ต้องเจออีกกี่ชุดก็ยังไม่รู้จริงๆจะเตือนเอาไว้สักก่อน สักคำจะบอกให้รู้นะ รักเธอเกิน อยากรู้จะงอนอีกไหม เราเจอกันคราวที่แล้ว เธอคงจะติดใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉันนั้นเดินเข้ามาบอกรักบอกให้รู้สักที ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับว่าถูกใจเหลือเกิน พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย เราเจอกันคราวที่แล้วเธอคงจะติดใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉันนั้นเดินเข้ามาบอกรักบอกให้รู้สักที ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับ ว่าถูกใจเหลือเกินพูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับว่าถูกใจเหลือเกิน พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของฉันเลย
ด้านหน้านี่เคยเจอป่ะ เคยเคย เคยจำไม่ได้นะขอโทษนะ เฮ้ยมีคุณคุณอาคุณอามาด้วยสวัสดีครับ เราเคยเจอหน้าคุณอาเคย เอาอีกแล้วจำคนไม่ได้ นิสัยเสียจริงๆนะฮะ ก็จำอ่า วันนี้เราไม่มีใหม่ๆมาใช่ไหม พี่พี่ผู้ชายหัว skinhead นะครับนะครับเราเคยเจอเป็นลูกอ๋อแม่กล้วย ใหม่ๆมีไหม พยายามก้มหน้าไม่ให้รู้ว่ามาใหม่ ก็มันเป็นอย่างเงี้ยมันถึงจำกันไม่ได้ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ผู้หญิงนะครับเนี่ยเอาก็ผู้หญิงเออก็ผู้หญิงทั้งหมดนี่หว่า สวัสดีนะฮะ ใครใครหลอกมาฮะ หลอกมาฮะ
มาจากเชียงใหม่นะเดี๋ยวบินกลับ
อ๋อเจ้านะฮะ ยินดีฮะยินดีฮะ มีลูกสาวด้วย <laughs> อะไร พูดเรื่องผู้หญิงไม่ได้เลยไปน้องเฟรมเนี่ย เราเล่นนะคุณแม่ เรียกแม่ได้ไหม อะไรนะ อ๋อยังคุกเหรอคุกแล้ว ยังคุกเหรอ อยากมีเมีย อะไรนะ มาอีกแล้วเหรอ เสนอตัวอีกแล้วเหรอ มันมีโรงแรมแถวนี้ปะล่ะไปเปิดห้องรอ ไปเปิดห้องรอก่อนไปหรือเปล่าไม่รู้นะ มันไม่ใช่ผิด target ดิมันต้อง อ๊อกดิอ๊อกอ๊อก ปีนี้สามสิบแล้วก็ต้องมีแต่เด็กๆมาสิ ไอตอนผมออกมาจากบ้านเอสใหม่ๆอายุต้นๆยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพี่ๆมาอายุมากๆผมไม่ว่าไง ตอนนี้ผมสามสิบเริ่มไล่พี่ผมก็ต้องเจอเด็กๆบ้างดิ พี่พี่จะมาง่าผมตอนผมอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเลย งั้นผมต้องมาหางาบ้างตอนผมอายุน้อยๆหน่อย ดูดิพวกเด็กๆแฟนคลับก็โตกันหมดแล้วเนี่ย ทำอะไรกันไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยมีแต่เด็กทั้งนั้นเลยเนี่ย เซ็งเลย ฮะ กำลังคุกเลยแหละนะ มันก็เสนอนะเนี่ยทำเป็นเล่นมาเนี่ย เห็นมันตั้งแต่มัธยมพี่ตี พอมันขึ้นมหาลัยมันบอกยี่สิบเองมันเอาด้วย ถึงพี่จะหล่อแต่พี่ก็ไม่ง่ายนะเว้ย